มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฌอน บูรณะหิรัญ เงินอยู่ไหน เป็นกระแสอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับหนุ่มฌอน ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เพจแหม่มโพธิ์ดำได้โพสต์ข้อความ จากทีมดับไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ฝากถึงฌอน บูรณะหิรัญ ระบุว่าสวัสดีครับควีน ผมเป็นทีมอาสา ร่วมดับไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ ลุยกันมาตั้งแต่ช่วงกุมภาเป็นต้นมา สร้างแนวกั้นไฟในส่วนรอบพระธาตุดอยสุเทพ รอบดอยสุเทพ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทางเจ้าหน้าที่โดนผู้ใหญ่กดดันมา ทำให้ต้องทำงานลาดตระเวนในป่า เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมต้องวิ่งหารองเท้าถุงเท้า เสื้อส่งเข้าไปในป่า เลื่อยไฟฟ้าอีกเพราะว่าทั้งดอยสุเทพมีเลื่อยตัวเดียว ใกล้พังมากแล้ว ผมได้รับบริจาคจากเถื่อนชาแนลสองตัว พี่น้องชาวไทยที่นอร์เวย์สามตัว ควักตังซื้อเองอีกสองครับ ผมเห็นเน็ตไอดอลชื่อดัง ฌอน บูรณะหิรัญ เปิดรับบริจาคใหญ่โตคนแชร์เพียบ คนกดไลค์เป็นแสนได้เงินไปเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่เคยมีการเปิดเผยยอดบริจาค ที่แน่ๆทีมดับไฟป่าที่ลงพื้นที่แทบทุกจุด แบบพวกผมนั้นไม่เคยได้รับสิ่งของอะไรจากฌอนเลยครับ พวกผมแค่น้อยใจที่คุณเอาความเดือดร้อนของคนเชียงใหม่มาเปิดรับเงิน แต่คุณเพิกเฉยพวกเขาที่กำลังดับไฟกัน พวกเราประชาชนคนไม่มีชื่อเสียงวิ่งขึ้นลงดอยสุเทพ หนองควาย บ้านโป่งวันละ ห้าถึงหก รอบ ส่งของจากจุดรวมของไปจ่ายให้ทุกจุดสกัดไฟที่เขาวอมาขอและจุดของชรป.ที่ชาวบ้านตั้งขึ้นมา เพื่อป้องกันไฟป่าของหมู่บ้านเอง คุณรู้ไหมพวกเขาชายชุดแดง ในชื่อเสือไฟ หน่วยปฏิบัติการพิเศษควบคุมไฟป่ามาจากหน่วยต่างๆ แปด หน่วยทั่วประเทศ เราต้องเอาเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าแม้กระทั่งกางเกงในไปให้เขา เขาเตรียมมาแค่เสื้อผ้าประจำกาย สามถึงสี่ ชุดใส่บนๆไป ถ้าผมไม่เข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติม ถามใครก็ไม่เห็นมีใครได้รับอะไรจากฌอน พวกผมถึงมาเขียนจดหมายเปิดผนึกฝากแหม่มโพธิ์ดำมาถามคุณ เพราะไปที่เพจของคุณทวงถามหลายเดือน คุณก็ไม่เคยตอบ มันคือความรับผิดชอบครับฌอน คุณเปิดรับเงินเพื่อพวกเขา คุณต้องชี้แจงไม่ใช่เอาหน้ากากห่วยๆไปแจก สามถึงสี่ จุด ถ่ายภาพลงเพจเอายอดไลค์ ต่างกันกับพวกเราที่หาทุนจากทุกแหล่งมาเพื่อสนับสนุนพวกชายชุดแดงเหล่านี้ บางกลุ่มมาตั้งฐานที่เชียงใหม่ร่วมสามเดือน ที่พวกผมโมโหเพราะว่าพวกผมดีใจที่มีคนดังแบบคุณมาตั้งโพสต์สนับสนุนดับไฟป่าแต่รับเงินไปแล้วส่งไปไหนถามไม่ตอบ พวกผมพยายามที่จะติดต่อคุณทุกช่องทาง เสียความรู้สึกมากๆ คุณคือคนของประชาชน ไลฟ์โค้ชผู้ชี้นำชีวิตและที่สำคัญคุณอยู่เชียงใหม่นะ ทำแบบนี้ไม่สงสารทีมดับไฟป่าบ้างหรือ คนไทยทั่วประเทศเลือกช่วยเชียงใหม่ผ่านคุณ แล้วคุณหายไปไหน ณ ตอนนี้ที่พวกเราอาสาประชาชน ชายเสื้อลายพรางและชายชุดแดง กำลังอดหลับอดนอนที่บนดอยสุเทพเพื่อดับไฟตรงนี้ เพื่อปอดของคุณแล้วก็ครอบครัวนะฌอน แฮชแท็ก ฌอน คุณอยู่ไหน แต่ผมก็อยู่กับไฟป่าดอยสุเทพที่นี่ แฮชแท็ก ฝากทุกคนแชร์ให้ถึงฌอนด้วยนะครับ ทางนี้จากกรณีดังกล่าวนะคะ ฌอนเองได้โพสต์ที่เพจของฌอนเอง เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาข้อความระบุตามภาพดังนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ รอฟังทางฝ่ายฌอนออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณแหม่มโพธิ์ดำและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ